5 Minutes UX UI Podcast Podcast ที่จะพาคุณไปเข้าใจ UX และ UI ได้ดียิ่งขึ้นภายใน 5 นาที และพบกับผมเช่นเดิม กิจใจน้อย ชิป Managing Director ของ Upskill UX หากคุณกำลังสนใจเรียน UX หรือ UI ทักเข้ามาในแฟนเพจ Upskill UX เลยสิ เรามีทั้งคอร์สเรียน UX และ UI ทั้งออนไลน์ Workshop และ Bootcamp ที่ไม่ต้องเสียเงินแพงๆหลักหมื่น หรือหลักแสน ก็สามารถเรียนกับผู้สอนที่มีประสบการณ์ทำงานจริงๆได้ อย่ารอช้า สมัครกันเลย สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเรามาพูดถึง 3 สิ่งแล้วกันสำหรับใครที่เตรียมที่จะไปสมัครงานนะครับ คุณต้องทำเรซูเม่เสมอใช่ไหมดังนั้นวันนี้คุณจะไปสมัครงาน UX UI ใดๆก็ตามในสายงานนี้นะครับ ผมจะมาบอก 3 สิ่งที่คุณไม่ควรมีนะครับ ใน UX Resume ของคุณมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 1 ครับ ข้อที่ 1 information ของคุณนะครับ ที่มันไม่ได้จำเป็น ผมยกตัวอย่างเช่น วันเกิดคุณ <laughs> สถานที่เกิดเพศนะครับ สถานะ ไม่ว่าจะเป็นโสดไม่โสดหรืออะไรพวกนี้ครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องดูนะครับ คือต้องบอกว่าในเรซูเม่แน่นอนมีHR หรือ Recruiter หรือ Design Manager อะไรเงี้ย เขาดูเรซูเม่เพื่อที่จะสแกนบางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่ไอ้พวกนี้ครับมันเป็นข้อมูลที่ส่วนตัวแล้วก็มันไม่ได้จำเป็น ต้องดูถึงขนาดนั้นนะครับ หรือต้อง priority ถึงขนาดนั้น ดังนั้นถ้าไม่ใส่ได้ตัดได้เหลือแค่ information ที่จำเป็นนะครับ ก็จะช่วยให้ resume ของเราดู professional ขึ้นนะครับ อันที่2ครับนะครับ อย่าทำ resume ให้ มันตามใจตัวเองเกินไปนะ เช่นดีไซน์สวยๆ จัดเรียง ซ้ายขวาหรืออะไรพวกนี้เนาะ สิ่งที่ควรจะทำนะครับ และควรจะมีก็คือ ข้อมูลที่อ่านได้ง่าย บางคนใส่กราฟ บางคนใส่ตัวการ์ตูน บางคนใส่อะไรไม่รู้นะครับ สิ่งที่เขาอยากจะเห็นใน information เนี่ย ใน resume อ่ะมันคือสิ่ง ที่เขาอยากจะเห็นเลยอ่ะ เช่น ผมทำ UX research ได้ ผมเขียนคำว่า UX research ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำเป็นกราฟ ไม่ต้องทำคะแนน ต้องทำโอ้โหเยอะยากนะครับในการสแกนเนาะ ดังนั้นยังทำยังไงก็ได้ ขอแค่เราอ่ะเขียนทักษะ เขียนประสบการณ์หรืออะไรพวกนี้ครับ ให้มันดีเนาะ เราสามารถทำได้และ ไม่ต้องทำให้มันอ่านยากอะเว้นดีไซน์เนาะไประดับหนึ่งขอให้เขาอ่านง่ายที่สุดนะครับ อันสุดท้ายครับ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ เขียนความจริงในประสบการณ์ของงานของเรานะครับ ต้องบอกว่าอ่ะหลายๆ คนต้องบอกว่าอาจจะแบบใช้ มีการเปลี่ยน career path นะครับ มีการเปลี่ยนสายงานนะครับ มีการแบบอาจจะเป็น first jobber นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องขายตัวเองใน Resume เนาะอันนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่เราต้องพูดความจริงเหมือนกันนะครับ ว่าเฮ้ยเราผ่านประสบการณ์อะไรมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับสำหรับใครที่กำลังย้ายสายงานแล้วก็สมัครงานอยู่เนี่ย คือไม่ว่าจะเป็น take course ที่ไหนก็ตามนะครับ ก็คือเราสามารถใส่ข้อมูลได้นะ ยิ่งไป take course Workshop ที่ได้ผลงานUpskill B นะครับแอบขายของนิดนึงนะ <laughs> ใครที่สนใจก็มา Upskill ได้นะครับอ่ะก็คือเราสามารถเขียนได้ โดยปกติเนี่ย คนก็จะกลัวใช่ไหมว่า เอ้ย เขียนประสบการณ์ต้องเขียนงานก่อนที่เราจะมาเป็นหรือเปล่า ผมเป็นนักศึกษาอยู่เลย ผมไม่มีทำยังไงดี เขียนเล่าประสบการณ์ของการเรียนก็ได้ ยิ่งเวิร์กช็อปนะครับ เราทำงานเราเรียนแล้วก็เราได้ผลงานด้วยเนี่ย เราเขียนได้นะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่มันเป็นปัญหามากเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าเราเขียนแค่หัวข้อว่าเราทำอะไรนะครับ แต่เราไม่เขียนอธิบายสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราเรียนไป ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่สำคัญมากเลย ผมยกตัวอย่าง เช่น ผมเป็น first jobber เลยนะครับ ผมจบมาใหม่ๆเลยเนาะ ผมก็อ่ะไป take course หนึ่งคอร์สมาจาก Upskill สมมตินะ <laughs> Upskill UX นะครับ <laughs> อ่ะจากนั้นนะครับผมก็มาเขียนบอกเล่าประสบการณ์ว่าผมไป take course คอร์สนี้มานะครับแล้วก็ทำโปรเจกต์นี้โดยผมทำหน้าที่เป็น UX designer ผมก็จะเขียน UX designer แต่วงเล็บนิดนิดหนึ่งว่าโอเคผมไป take course มานะครับ ถ้าผมเขียนแค่นี้คนที่อ่านเนี่ยไม่รู้หรอก ดังนั้นเขียนอธิบายเสริมสิ ได้เรียนอะไร ได้ทำอะไร โปรเจกต์ทำอะไร ผลลัพธ์ของโปรเจกต์เป็นยังไงนะครับ โดยเน้นที่ keyword keyword ของการที่เป็นทักษะ skill หรืออะไรพวกนี้ครับเนาะแน่นอนว่าเราอาจจะต้องดูเหมือนกันว่าเราจะไปสมัครงานอะไร เรามีเรื่องหรือ skill หรือการทำงานที่มันตรงหรือ match กันไหมนะครับ ประมาณนี้ทั้ง3ข้อทวนกันนิดหนึ่งนะครับ ก็คืออันแรกคืออะไร <laughs> อันแรกนะครับก็คือข้อมูลที่ไม่จำเป็นตัดออกไปนะครับ อะไรที่เขาไม่ได้ต้องการดูตัดออกเนาะ อันที่2นะครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้ข้อมูลของเราเนี่ยสแกนหรือค้นหาได้ง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนไม่เขาเรียกว่าคืออ่านแล้วรู้ว่าเราทำอะไรเป็นนะครับ3นะครับใส่ข้อมูลความจริงนะครับของเราเข้าไปเนาะก็ฝากด้วยนะครับ 3 ข้อนี้เนาะสำหรับใครที่ต้องการเรียนนะครับUX UI หรืออะไรพวกนี้นะครับ เป็นออนไลน์คอร์สเวิร์กช็อปนะครับ มาที่ UPSKILL UX ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ